เปค Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย ครับ หก core สิบสอง thread กับการ์ดจอ RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT แปด กิกะไบต์ ครับ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสองร้อย ปะทะเกม Black Myth Wukong มาครับที่ Setting ก่อนเลย ความละเอียดครับเป็น Full HD ครับ กราฟิกปรับเป็น High นะครับ ปรับเป็น High ไว้เปิดเป็น FSR สี่ ไว้นะครับ แล้วก็ Frame Gen เปิดไว้นะครับ ค่า Super Resolution อยู่ประมาณ หกสิบหก Ray Tracing นะครับ ปิดไว้ ตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ มันจะอยู่ได้ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูติดตอนตีบอสกัน โอเคนะครับ frame rate โดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะครับ ตอนตีบอสนะ การ์ดจอนะครับ ตอนนี้ run อยู่นะครับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ run อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจนะครับ สเปคนี้เอาไปเล่น Black Myth Wukong นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับ มีประกันให้ทุกชิ้นนะครับ สนใจก็ทักมาได้ที่ Nextstep Reborn ได้เลยครับ